Character เป็นปัจจัยสำคัญข้อแรกของการพิจารณาว่าตัวผู้กู้เป็นคนอย่างไร ทั้งในเรื่องความรู้ประสบการณ์ความสามารถอายุประวัติ และพฤติกรรมทางการเงิน ความเข้าใจในแผนธุรกิจ Capacity เป็นสิ่งสำคัญในการพิจารณาสินเชื่อที่ผู้วิเคราะห์ต้องศึกษาถึงธุรกิจลูกค้า ว่ามีความสามารถในการชำระหนี้คืนได้กับธนาคารเพียงใด รายที่มีธุรกิจนั้นสามารถทำกำไรเพื่อนำมาชำระหนี้คืนได้ หากวิเคราะห์พบว่าโครงการนั้นๆไม่สามารถทำกำไรได้เพียงพอกับการชำระหนี้ ก็ไม่ควรพิจารณาให้สินเชื่อ Character Capacity Capital Capital โดยทั่วไปสถาบันการเงินจะให้สินเชื่อแก่ธุรกิจใดก็ตามต้องพิจารณาด้วยว่าผู้กู้มีส่วนลงทุนด้วยเท่าใด เพราะยิ่งผู้กู้นำเงินลงทุนมามากเท่าใด ความเสี่ยงของธนาคารก็น้อยลงเท่านั้น Capacity Capital Collateral Collateral ในการวิเคราะห์สินเชื่อถึงแม้จำเป็นต้องวิเคราะห์ข้อมูลดังกล่าวข้างต้น ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญแล้วต้องคำนึงถึงหลักประกันว่าธุรกิจจะดีเพียงใดก็ตามหากถูกสภาวะแวดล้อม หรือเหตุไม่คาดหมายทำให้ธุรกิจเกิดปัญหาได้ Character Capacity Capital Collateral Condition Condition ปัจจัยหลายอย่างอาจเป็นสิ่งที่อยู่นอกเหนือการควบคุมไม่ว่าจะเป็นปัญหาที่เกิดจากอัตราแลกเปลี่ยนเงินตรา ปัญหาสิ่งแวดล้อม ความผันผวนของตลาด การขึ้นลงของราคาวัตถุดิบ การชะลอตัวของภาวะเศรษฐกิจ ซึ่งการวิเคราะห์สินเชื่อจำเป็นต้องพิจารณาถึงสถานการณ์ต่างๆเหล่านี้ Character Capacity Capital Collateral Condition Country Country ปัจจุบันธุรกิจมิได้ถูกตีกรอบอยู่แต่เพียงการค้าขายในประเทศเท่านั้น การค้าขายติดต่อการค้าติดต่อธุรกรรมนำเข้า Import ส่งออก Export การวิเคราะห์สินเชื่อกับลูกค้ามีความเกี่ยวข้องกับการค้าต่างประเทศจึงมีองค์ประกอบสำคัญที่ต้องวิเคราะห์และพิจารณาถึงประเทศคู่ค้าของผู้กู้ว่ามีภาวะเสี่ยงจากสังคมเศรษฐกิจ Control Character Capacity Capital Collateral Control การควบคุมเงื่อนไขการใช้สินเชื่ออย่างมีประสิทธิภาพ ธนาคารต้องพิจารณากำหนดเงื่อนไขสำหรับผู้กู้แต่ละรายให้ปฏิบัติตาม เพื่อให้การใช้วงเงินสินเชื่อสอดคล้องเป็นไปตามวัตถุประสงค์ Control เพื่อให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ Character Capacity Capital Collateral Condition Country Control Control เจ็ด เอส Character ความรู้ความสามารถ พฤติกรรมการเงิน ประสบการณ์ในทุจริต Capacity ความสามารถในการชำระหนี้ แหล่งที่มาของรายได้ ความเพียงพอต่อเนื่อง Capital เงินทุนตนเอง หนี้สิน ดี อี แหล่งที่มาของเงินทุน
กินก่อนกินก่อน
Collateral Core Asset สถานการณ์ สถานประกอบการ ความคุ้มหนี้ Loan of Loan บุริมสิทธิในหลักประกัน Condition สภาพเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อมเงื่อนไขในการให้สินเชื่อ Country ประเทศคู่ค้า นโยบายเศรษฐกิจสังคม เครื่องมือการค้าอัตราแลกเปลี่ยน Currency Control การควบคุมการให้สินเชื่ออย่างมีประสิทธิภาพ
อะไรอ่ะ
Character ความรู้ความสามารถ พฤติกรรมทางการเงิน ประสบการณ์ในธุรกิจในธุรกิจ
ก็คิดดูอ่ะ
กำลังการผลิตความสามารถในการชำระหนี้
มัน มึงจะให้กูเดินตรงไหนอ่ะดอม กูคิดดูอ่ะ
Capital เงินทุนตนเองหนี้สินการการก่อนหนี้
ที่ ผมให้ที่ work from home มานะ ไอ e-learning เนี่ย
Collateral Core Asset
ผมเช็คอะ
ข้างหน้าเป็นหนึ่งหนึ่งนะคะ ตรงหน้าเคาน์เตอร์ เป็นหนึ่งฟรีหนึ่งค่ะได้หมดเลย แล้วก็จะมีเค้กที่เป็นหนึ่งฟรีหนึ่งนะคะ
การวิเคราะห์สินเชื่อเพื่อลงทุนของผู้กู้ใน หลักเกณฑ์เบื้องต้นที่จะในอนาคตจะต้นทุนเท่าไหร่ หลักเกณฑ์เบื้องต้นที่ใช้ในการพิจารณาโคเลตเตอรอล การพิจารณาตามหลัก ซี แคปิตอล ข้อใดเป็นปัจจัยสำคัญที่สุดต่อความสามารถในการชำระคืนของผู้กู้ ปัจจัย อะไรนะ การพิจารณาการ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 ต้อง หนึ่งที่ใช้เยอะ สินเชื่อระยะสั้นเป็นตัวจริงตัวตัวตัวแก้ว เป็นที่ต่อไปของเงินทุนอ๋อ การพิจารณาเกี่ยวกับสวอตและไฟฟอร์สของโครงการระยะตามหลักเรื่องใด สวอต วงเงินเบิกลงทุนบัญชีหรือ โอ ดี กับวงเงินตั๋วสัญญาใช้เงินหรือ พี เอ็น สินเชื่อทั้งสองประเภทนี้มีความแตกต่างกันในด้านใด เมื่อพิจารณาตามหลักการวิเคราะห์เรื่อง ซีคอนโซล โอ ดี วัตถุประสงค์เป็นระยะสั้น พิจารณาความสามารถในการชำระคืน การควบคุมเงื่อนไขการวางแผนสินเชื่อ การทำประเมินงบที่ถูกต้อง หายใจแบบซีคอนโซลมาเป็นปัจจัยในการพิจารณาสินเชื่อนั้นเรื่องใดต่อไปนี้คำตอบหมายความว่าด้วยกับ currency Trade Finance Refinancing Contract Farming Domestic Finance ปัจจัยที่สำคัญที่ธนาคารต้องนำซีคอนโซลมาใช้ในการพิจารณาและอนุมัติสินเชื่อคือเรื่องใด มี Purpose เป็นหลักการพิจารณาและวิเคราะห์สินเชื่อที่สำคัญมาก ข้อใดคือสิ่งที่สำคัญสำคัญดังกล่าว Purpose ที่ชัดเจนพัฒนาพัฒนาและพิจารณาสินเชื่อ มี Purpose ไม่ชัดเจนแต่สูงมาก การได้มาของสินทรัพย์หมุนเวียนควรมาจากแหล่งแหล่งเงินทุนใดตามหลักสี่ Capital การได้มาของสินทรัพย์หมุนเวียน สินทรัพย์หมุนเวียนการไม่การใช้อย่างระยะสั้น การได้มาของสินทรัพย์ไม่หมุนเวียน ลงทุนระยะยาว หลักการวิเคราะห์สินเชื่อเรื่อง Key Protection เรื่องใดที่ในการวิเคราะห์สินเชื่อ ช่วยช่วยป้องกันหรือลดความเสียหายของธนาคาร
ประกาศ ผอกขอเชิญชวนใช้บริการโต๊ะอาหารปลอดภัย โดยสังเกตโต๊ะที่ผ่านการทำความสะอาดและฆ่าเชื้อแล้วได้จากป้ายสัญลักษณ์สีเขียวที่มาพร้อมมือจับติดแผ่นซีทัชหรือแผ่นฆ่าเชื้อไวรัสและแบคทีเรีย
ข้อใดกล่าวถูกต้องของหลักวิเคราะห์สินเชื่อระหว่าง Collateral กับ Key Protection
เพื่อเพิ่มความปลอดภัยสำหรับจุดสัมผัสร่วม และขอความร่วมมือทุกท่าน เมื่อรับประทานอาหารเสร็จแล้ว โปรดพลิกป้ายให้เป็นสีแดงก่อนลุกออกจากที่นั่ง เพื่อให้แม่บ้านทำความสะอาดและฆ่าเชื้อโรคให้เพื่อนพนักงานคนต่อไปได้ใช้งานอย่างปลอดภัย ประกาศ ผอกขอเชิญชวนใช้บริการโต๊ะอาหารปลอดภัย โดยสังเกตโต๊ะที่ผ่านการทำความสะอาดและฆ่าเชื้อแล้ว
ข้อใดต่อไปนี้เป็นหลักสำคัญ ตามหลัก Performance
ได้จากป้ายสัญลักษณ์สีเขียวที่มาพร้อมมือจับติดแผ่นซีทัชหรือแผ่นฆ่าเชื้อไวรัสและแบคทีเรีย
สี่เป็น
เพื่อเพิ่มความปลอดภัยสำหรับจุดสัมผัสร่วมและขอความร่วมมือทุกท่าน
ขอตัว
เมื่อรับประทานอาหารเสร็จแล้ว โปรดพลิกป้ายให้เป็นสีแดงก่อนลุกออกจากที่นั่ง เพื่อให้แม่บ้านทำความสะอาดและฆ่าเชื้อโรคให้เพื่อนพนักงานคนต่อไปได้ใช้งานอย่างปลอดภัย เราจะผ่านพ้นวิกฤตโควิดไปด้วยกันนะคะ ขอบคุณค่ะ
พระโคดมต้องไม่ลืมว่าน้ำนั้นไม่ใช่น้ำธรรมดา มันเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่เชื่อกันว่าสามารถล้างบาปมลทินภายในได้ ท่านคิดว่าความเชื่อสามารถเปลี่ยนแปลงข้อเท็จจริงซึ่งมีอยู่ในตัวมันเองอยู่แล้วให้เป็นอีกอย่างหนึ่ง ตามที่เราเชื่อหรือ เป็นไปไม่ได้เลยพระโคดม ความเชื่อมิอาจบิดเบือนความจริงได้ ความจริงย่อมทรงตัวของมันอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าใครจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ตาม เป็นอันท่านยอมรับว่าความเชื่อไม่อาจจะไปบิดเบือนความจริงได้ ก็การที่ท่านเชื่อว่าแม่น้ำคงคาสามารถล้างบาปมลทินภายในได้นั้น มันจะเป็นจริงอย่างที่ท่านเชื่อละหรือ ดูก่อนพราหมณ์อุปมาเหมือนบุรุษผู้หลงทางในป่า แล้วบ่ายหน้าไปทางทิศหนึ่งซึ่งตนเข้าใจว่าเป็นทิศตะวันออก แต่ความจริงมันเป็นทิศตะวันตก ความเชื่อของเขาไม่อาจจะไปเปลี่ยนทิศตะวันตกให้เป็นทิศตะวันออกได้ฉันใด ความเชื่อของพราหมณ์เป็นอันมากที่เชื่อว่าแม่น้ำคงคาเป็นแม่น้ำศักดิ์สิทธิ์ สามารถล้างบาปได้ ก็ไม่อาจทำให้แม่น้ำนั้นล้างบาปได้จริง จึงชวนกันเข้าใจผิดเหมือนบุรุษผู้หลงทางในป่านั้น ดูก่อนพราหมณ์ เปรียบเหมือนบุรุษผู้หนึ่งมีหม้อทองแดงอยู่ใบหนึ่ง มันเปื้อนเปรอะด้วยสิ่งปฏิกูลทั้งภายในและภายนอก เขาพยายามชำระล้างด้วยน้ำจำนวนมาก แต่ล้างเฉพาะภายนอกเท่านั้นหาได้ล้างภายในไม่ ท่านคิดว่าสิ่งปฏิกูลภายในจะพลอยหมดไปด้วยหรือ เป็นไปไม่ได้เลยพระโคดมผู้เจริญ บุรุษผู้นั้นย่อมเหนื่อยแรงเปล่า ไม่อาจทำให้ภายในหม้อสะอาดได้ สิ่งสกปรกเคยเกรอะกรังอยู่อย่างไรก็คงอยู่อย่างนั้น ดูก่อนพราหมณ์ เรากล่าวกายทุจริตวจีทุจริต มโนทุจริต ว่าเป็นสิ่งทำให้จิตใจสกปรก และสามารถชำระล้างได้ด้วยธรรมคือความสุจริต มิใช่ด้วยการอาบน้ำธรรมดา น้ำดื่มของบุคคลผู้มีกายสุจริตวจีสุจริต และมโนสุจริตย่อมเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์ไปในตัวแล้ว นี่แน่พราหมณ์ มาเถิดมาอาบน้ำในธรรมวินัยของเรานี้ ซึ่งลึกซึ้งสะอาดไม่ขุ่นมัวมีศีลเป็นท่าลง บัณฑิตสรรเสริญเป็นที่ที่ผู้รู้นิยมอาบกัน อาบแล้วข้ามฝั่งได้โดยที่ตัวไม่เปียก เมื่อพระผู้มีพระภาคตรัสดังนี้พราหมณ์กล่าวด้วยความเบิกบานใจว่า แจ่มแจ้งจริงพระโคดม แจ่มแจ้งจริง เหมือนหงายของที่คว่ำเปิดของที่ปิด บอกทางแก่คนหลงทาง ส่องประทีปในที่มืดให้ผู้มีนัยตาดีได้เห็นรูป ข้าพระพุทธเจ้าขอปฏิญาณตนเป็นอุบาสก ถึงพระองค์พร้อมด้วยพระธรรมและพระสงฆ์ เป็นผู้นำทางตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป จวบจนสิ้นลมปราณ พระอานนท์พุทธอนุชาเป็นผู้มีน้ำใจปรารถนาความสุขความสำเร็จแก่ผู้อื่น ในฐานะที่พอช่วยเหลือได้ ดังได้กล่าวมาแล้วนี้ คุณธรรมอีกอย่างหนึ่งของท่านซึ่งน่าประทับใจยิ่งนัก คือมีความเคารพยำเกรงต่อพระเถระผู้ทรงคุณธรรมอันประเสริฐ ซึ่งพระศาสดาทรงยกย่องแล้ว มีพระสารีบุตรและพระมหากัสสปะเป็นต้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งพระมหากัสสปะนั้นพระอานนท์ไม่กล้าแม้แต่จะเอ่ยชื่อท่าน คราวหนึ่งพระมหากัสสปะ จะเป็นอุปัชฌายะให้อุปสมบทแก่กุลบุตรผู้หนึ่ง จึงส่งทูตไปนิมนต์พระอานนท์เพื่อสวดอนุสาวนา คือสวดประกาศเพื่อขอความยินยอมจากสงฆ์ ในการสวดนี้จะต้องระบุชื่อผู้เป็นอุปัชฌายะด้วย พระอานนท์ไม่รับ ท่านอ้างว่าท่านไม่สามารถเอ่ยชื่อพระมหากัสสปะต่อหน้าท่านได้ พระผู้มีพระภาคทรงทราบเรื่องนี้แล้วจึงทรงบัญญัติให้สวดอนุสาวนาระบุชื่อโคตรกันได้ อีกครั้งหนึ่ง ท่านมีหน้าที่ต้องให้โอวาทภิกษุณี ท่านขอร้องวิงวอนให้พระมหากัสสปะไปกับท่าน เพื่อให้โอวาทภิกษุณีแทนท่าน เพราะเห็นว่าพระมหากัสสปะเป็นนักปฏิบัติที่เคร่งครัด โอวาทของท่านคงจะเป็นประโยชน์แก่ภิกษุณีผู้ใคร่ต่อการปฏิบัติ พระมหากัสสปะปฏิเสธถึงสองครั้ง เมื่อพระอานนท์อ้อนวอนเป็นครั้งที่สาม ท่านจึงไป ไปอย่างขัดพระอานนท์ไม่ได้ โดยปกติท่านเป็นผู้อยู่ป่าไม่ชอบคลุกคลีด้วยหมู่คณะ เมื่อถึงสำนักภิกษุณีและให้โอวาทพอสมควรแล้ว ท่านก็ลากลับ ต่อมาท่านได้ทราบว่า ภิกษุณีรูปหนึ่งติเตียนท่านว่า พระมหากัสสปะไม่น่าจะกล่าวธรรมต่อหน้าเวเทหมุนี คือนักปราชญ์อย่างเช่นพระอานนท์เลย การกระทำเช่นนั้นเหมือนพ่อค้าขายเข็ม นำเข็มมาขายแก่นายช่างผู้ทำเข็ม ช่างหน้าหัวเราะ พระมหากัสสปะกล่าวกับพระอานนท์ว่า อานนท์ เธอหรือเรากันแน่ที่ควรจะเป็นพ่อค้าขายเข็ม ก็พระศาสดาเคยยกย่องเธอบ้างหรือว่า มีวิหารธรรม คือธรรมเป็นเครื่องอยู่ประจำวันเสมอด้วยพระองค์ แต่เรานี่แหละพระศาสดายกย่องในท่ามกลางสงฆ์เสมอว่า มีธรรมเสมอด้วยพระองค์ เช่นเดียวกับที่ยกย่องพระสารีบุตรว่าสามารถแสดงธรรมได้เสมอด้วยพระองค์ ท่านผู้เจริญ พระอานนท์กล่าวด้วยเสียงเรียบปกติ อย่าคิดอะไรเลย สตรีส่วนมากเป็นคนโง่เขลา มักขาดเหตุผล พูดพล่อยๆไปอย่างนั้นเอง การที่พระมหากัสสปะกล่าวกับพระอานนท์อย่างนั้น มิใช่เพราะท่านน้อยใจหรือเสียใจ ในการที่ภิกษุณีกล่าวดูหมิ่นท่าน แต่ท่านกล่าวด้วยคิดว่าคำพูดของท่านคงจะถึงภิกษุณี และเธอจะได้สำนึกตนแล้วกลับความเห็นเสีย การที่ภิกษุณีกล่าวเช่นนั้นเป็นการไม่สมควร จะเกิดโทษและทุกข์แก่เธอเอง ด้วยจิตคิดจะอนุเคราะห์อย่างนี้ พระมหากัสสปะจึงกล่าวอย่างนั้น โดยความเป็นจริงแล้ว พระมหากัสสปะมีความสนิทสนมและกรุณาพระอานนท์ยิ่งนัก กล่าวกันว่าแม้พระอานนท์จะมีอายุย่างเข้าสู่วัยชรา เกศางอกแล้ว พระมหากัสสปะก็เรียกท่านว่าเด็กน้อยอยู่เสมอ และพระอานนท์เล่าก็ประพฤติตนน่ารักเสียจริงๆ พระอานนท์เป็นองค์แทนธรรมรัตนะ คราวหนึ่งมีพราหมณ์ผู้หนึ่งเข้าไปเฝ้าพระศาสดาทูลว่า สำหรับพระพุทธเจ้าและพระสงฆ์สาวกนั้น เขาได้บูชาแล้วด้วยการถวายอาหารบ้าง ถวายเครื่องนุ่งห่มและเครื่องใช้บ้าง เวลานี้เขาต้องการจะบูชาพระธรรม ควรจะทำอย่างไร จึงเรียกได้ว่าบูชาพระธรรม พระศาสดาตรัสให้บูชาภิกษุผู้เป็นพหูสูตรทรงธรรม เขาจึงทูลถามว่า ก็ใครเล่าเป็นพหูสูตรทรงธรรม พระผู้มีพระภาครับสั่งให้พราหมณ์ไปถามภิกษุทั้งหลาย เมื่อพราหมณ์ไปถามภิกษุทั้งหลาย ก็ตอบเป็นเสียงเดียวกันว่า ผู้เป็นพหูสูตรทรงธรรมดังกล่าวนั้นคือ พระอานนท์ พุทธอนุชา พราหมณ์จึงได้นำจีวรไปถวายพระอานนท์เป็นการบูชาพระธรรม พระอานนท์จึงเป็นสาวกที่เป็นองค์แทนธรรมรัตนะ กล่าวอีกปริยายหนึ่ง ผู้ตั้งใจปฏิบัติธรรมโดยชอบ ไม่ดูแคลนธรรม ให้ความยำเกรงแก่ธรรม ไม่เหยียบย่ำธรรม ชื่อว่าเป็นผู้บูชาพระธรรม โดยความหมายอย่างสูง แม้พระพุทธเจ้าเองก็ทรงเคารพนับถือธรรม ครั้งหนึ่ง เมื่อตรัสรู้ใหม่ๆ พระพุทธองค์ประทับอยู่ณริมฝั่งแม่น้ำเนรัญชรา ใต้ต้นไทร อันคนเลี้ยงแพะชอบมาพักอาศัยเสมอ ซึ่งมีชื่อว่าอชปาลนิโครธ ทรงปริวิตกว่า ผู้ไม่มีที่พึ่งอยู่ลำบาก ผู้ไม่มีที่เคารพที่เกรงใจก็อยู่ลำบาก ก็พระองค์จะถือใครเป็นที่เคารพยำเกรง ได้ทรงตรวจดูบุคคลทั้งหลายที่พระองค์จะพึงเคารพยำเกรง แต่ไม่ทรงเห็นใครที่เสมอด้วยพระองค์ หรือยิ่งกว่าพระองค์ ในเรื่องศีล สมาธิ ปัญญา วิมุตติ และวิมุตติญาณทัศนะ แต่ยังทรงตระหนักอยู่ว่า ผู้ไม่มีที่พึ่งที่เคารพ ยำเกรงย่อมอยู่ลำบาก พระองค์ควรจะมีใครหรืออะไรหนอเป็นที่เคารพ ในที่สุดก็ทรงมองเห็นพระธรรมที่พระองค์ตรัสรู้นั่นแหละว่า เป็นธรรมที่ประณีตลึกซึ้งควรแก่การเคารพ พระพุทธองค์จึงทรงอธิษฐานพระทัย คือเอาธรรมเป็นที่เคารพแห่งพระองค์ พระธรรมจึงเป็นสิ่งสูงสุด แม้พระพุทธเจ้าเองยังต้องทรงเคารพ